อ้าวอ้าวโอ้โห เก่งจังเลย
ไม่ได้ค่ะลูก
ขอบคุณจังเลยค่ะเก่งมาก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพอรอก่อนรอก่อน
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
เอาออกมา เอาออกจากปากลูกโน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 คายออกมา
อัญญาอัญญาป้อนมั่งอัญญาป้อนพี่ อัญญามาป้อนป้อนพี่ไอวาน
นะคะ อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิโอ้โหแล้ว
ยิ้มดิไหนยิ้มดิยิ้มไม่ได้นะคะโนโนมันไม่ได้เอาไว้อมลูกไงเล่นนะตาโตๆอย่างเงี้ยมา
ไม่ใช่
ยิ้มดิไหนยิ้มดิยิ้มตาโตๆอย่างเงี้ยน้องพี่ทำดีๆพี่ทีเป็นตะแปะยิ้มเหรอใช่ปะแปะยิ้มไหน ยิ้มตาโตสิยิ้มด้วยตาโตด้วยสิ
อ้าวโอ้โห.